بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ทุกคนรู้ ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์รู้หมด รู้อะไรครับ ว่าเราคือคนสองโลก ฉะนั้นเมื่อรู้ว่าเราคือคนสองโลกแล้วเนี่ยจะต้องรู้อะไรต่อ ก็อะไรล่ะครับที่เป็นความดีที่อัลลอฮ์ใช้ไว้ในรุกลอีมานและก็รุกลอิสลาม นั่นแหละครับเป็นหน้าที่ที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องนำมาปฏิบัติ ทีนี้การที่เราจะเป็นคนบุคคลที่คิดอะไรในเรื่องของศาสนาได้นั้นน่ะ จะต้องเป็นบุคคลที่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ละวัน ไอ้คำว่าแบ่งเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราไม่ได้เคยสนใจในเรื่องราวของศาสนาเลยนะ ครั้งแรกๆก็เอาสักครึ่งชั่วโมง นั่งดูศาสนาหรือสัก10 นาทีก็ได้นั่งดูจริงๆเลยแล้วก็วิเคราะห์10 นาทีน่ะเอาสัก10 วัน เวลาให้ตายตัวเลยหลังละหมาดซูรีแล้วนะครับเรากลับจากการประกอบอาชีพในการทำมาหากินเดี๋ยวขอนั่งดูเรื่องราวของศาสนาสัก10 นาที เอาไปเลย10 วันวันละ10 นาที พอท่านดูได้10 วันวันละ10 นาทีเนี่ย ต่อไปนะมันจะไม่เอาแค่10 นาทีแล้ว มันจะมายาวเป็นครึ่งชั่วโมง ต้องดูครึ่งชั่วโมงเลยพอดูได้ครึ่งชั่วโมงสัก10 วันต่อไปท่านจะไม่ดูศาสนาไม่ได้แล้ว มันไปตรงกับหะดีษกุรซี ที่นบีบอกอัลลอฮ์พูดอย่างนี้ มันตะกอรบะอิลัยยะซิบรอน ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์คืบหนึ่ง ตะกอรบตุอิลัยฮิซิรออัน ฉันก็จะทำตัวใกล้ชิดไปยังบ่าวหนึ่งศอก ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์หนึ่งศอก อัลลอฮ์จะเข้าไปใกล้เขาหนึ่งวา ใครเดินเข้าหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์วิ่ง แต่ทุกวันนี้ ที่เราเห็นบาลาพี่น้องมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมถูกน้ำท่วมบางคนหมดเนื้อหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวเลยนะพี่น้อง ท่านมีความรู้สึกอะไรบ้าง ถ้าเป็นเราบ้างล่ะเราจะทำอย่างไร พี่น้องไม่ใช่ปัญหาหรอก ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจศาสนาเนี่ยมันจะเกิดบาลาหนักหนาสากันแค่ไหนก็ช่าง ต้องคิดว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาโดนเราน่ะอัลลอฮ์เลือกแล้ว เลือกยังไงล่ะเมื่อสิ่งที่มาโดนเราเนี่ยอัลลอฮ์เลือกแล้วเราก็จะต้องอดทน ถ้าเราไม่อดทนเนี่ยจะให้พี่น้องทำอะไรผมถาม โดนบาลาแล้วไม่อดทนเนี่ยท่านจะทำอย่างไรถ้าไม่อดทน การที่เราจะเป็นบ่าวที่อดทนได้ในขณะที่โดนบาลารู้ไหมพี่น้องต้องทำอะไรตอนอยู่ว่างๆจะต้องอ่าน จะต้องวิเคราะห์และก็จะต้องพิจารณาด้วย นั่นแหละเวลามันเกิดบาลาแล้วท่านจะนิ่งและไม่เป็นคนที่ตีโพยตีพาย เอาความรู้ที่ได้อ่านมาแต่ละวันวันละ1 ชั่วโมงเนี่ยมาปรับเวลาโดนบาลา และ ถ้าอัลลอฮ์ไม่รักจำไว้นะอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษบ่าวในดุนยา ถ้าอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ต้องลงโทษบ่าวในดุนยาเพื่อให้เขาได้สำนึกและกลับตัวมาเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ตอนดีๆมันตรงกันข้าม เรารับรู้เรื่องดุนยาอย่างเดียว ไม่เคยรับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ เวลาเกิดฟิตนะห์เวลาเกิดความโกลาหลโกลาหมานในดุนยาเหมือนกับพี่น้องเราที่เป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมโดนบาลาอยู่ทุกวันเนี้ย ท่านจะทำอย่างไร กุรอานก็ไม่เคยอ่านดูอาสักต้นหนึ่งก็ไม่เคยท่องจำ ท่านจะทำอย่างไรและหัวใจของท่านไม่เตลิดหรือ สรุปว่า ไอการที่จะต้องเรียนรู้จนกระทั่งเข้าใจเนี่ยเพื่อเอาความรู้ที่เข้าใจเนี่ยไปปรับ บาลาที่มันกำลังเกิดขึ้น กับเราและเกิดขึ้นกับพี่น้องของเราที่โดนจริงๆพี่น้องอย่าลืมนะครับการที่อัลลอฮ์ได้ทดสอบชนกลุ่มหนึ่งให้ได้รับกับความเลวร้าย คุณคิดแล้วว่าอัลลอฮ์ไม่สอบเราด้วย สอบเราด้วยว่าเราจะหยิบยื่นให้การช่วยเหลือกับพี่น้องที่โดนบาลาไหม นั่นแหละครับถ้าท่านมีความรู้สึกอย่างนี้ อีหม่านของท่านสมบูรณ์ 1,000,000% แต่ท่านไม่เคยหยิบยื่นให้การช่วยเหลือใครเลย นั่นแหละครับท่านนะหัวใจแข็งกระด้างเสียแล้ว แข็งยิ่งกว่าหินครับพี่น้อง ยังไงล่ะแข็งยิ่งกว่าหิน พี่น้อง เคยอยู่ตามเขาไหม น้ำที่มันหล่นลงมาจากที่สูงเนี่ย และมาโดนก้อนหินเนี่ย ก้อนหินยังก่อนได้ขนาดน้ำเนี่ยเหลวที่สุดแล้วยังทำให้ก้อนหินน่ะแก่งได้ก้อนหินน่ะ ละลายได้ นะครับพี่น้อง แต่หัวใจของคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา จะแข็งยิ่งกว่าหินอีก ไม่เคยยอมกับคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลคนที่ไม่เคยยอมกับคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลนี่คือคนที่ไม่เคยฟังกุรอานไม่เคยฟังหะดีษที่บรรดาผู้รู้เขาพูดและเขาแปลให้ฟัง หัวใจของท่านที่แก่งคืออะไรแก่งเป็นเหล็กไหลเนี่ยคืออะไรไม่เคยอ่อนโยนกับคำสั่งเลยเนี่ยคืออะไรครับพี่น้อง ที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าอัลลอฮ์ให้ ความร่ำรวยนี้ได้มาจาก ความสามารถได้มาจากพ่อเราส่งเรียนสาขานี้ทำธุรกิจจึงไม่ได้รับกับความผิดหวังเลยท่านโง่แล้ว ถ้าท่านคิดอย่างนี้นะท่านโง่แล้วพี่น้อง ก็คิดไม่ถึงอะ ว่าที่เรามีอยู่ทุกวันนี้อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ไม่โง่ได้ยังไงล่ะพี่น้อง ท่านยังยืนอยู่ในตำแหน่งของการเป็นคนแขก แขกเนี่ยอะไรก็ได้พี่น้องได้มาละดีทั้งหมดแหละ จะฮาลาลหรือฮารอมไม่เคยสนใจทั้งนั้นถ้าท่านเป็นคนประเภทนี้และหัวใจยังแข็งกระด้างอยู่กับสิ่งนี้ น่ากลัวครับ น่ากลัวครับการจบชีวิตของท่านน่ะ ท่านอาจจะ กล่าวคำง่ายๆตอนเป็นๆนี่กล่าวกี่พันครั้งก็ได้เลย แต่อีตอนจะตายจริงๆอ่ะท่านอ่านไม่ได้แล้ว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านกล่าวไม่ได้แล้วพี่น้องครับ และสุดท้ายจบชีวิตในสภาพที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้ผมคงไม่ต้องตอบว่าท่านจะประสบกับอะไรในหลุมฝังศพ ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อะไรล่ะครับที่เป็นมรดกของท่านนบีเนี่ย ท่านรู้ไหมนบีไม่ได้ทิ้งมรดกไว้เป็นดีนาร์เป็นเหรียญเงินเป็นเหรียญทองเป็นที่ดินเป็นไร่นาเป็นไร่สวนนบีทิ้งอะไรไว้เป็นมรดกครับพี่น้อง ฟังให้ดี อันนะฮูอิรซุลอัมบิยะ ความรู้นั้น เป็นมรดกของท่านนบี เขาแบ่งกันที่ไหนพวกเราไม่เคยไปรับเลย ทุกวันนี้คูขวาคูซ้ายแถวจังหวัดนครนายกแถวฉะเชิงเทรามีการเรียนการสอนกันอยู่ตลอดเวลามีการแบ่งมรดกของนบีเราไม่เคยไปรับมรดกของท่านนบีเลย คนเหล่านี้เวลาเกิดวิกฤต ท่านอาจจะขายศาสนาก็ได้เพื่อให้รอดในดุนยา ดุนยาน่ะมันรอดอยู่แล้วครับพี่น้องสัตว์ทุกอย่างรอดหมดในดุนยา นะ แต่เราเป็นคนเนี่ยฉลาดกว่าบรรดาสัตว์หลายร้อยเท่าไหม ฉลาดกว่าแต่ท่านดันไปโง่ในเรื่องของอาคิเราะห์ ผมบอกว่าแกล้งโง่ด้วย คนที่แกล้งโง่เรื่องอาคิเราะห์เนี่ย ไปถามเรื่องดุนยาสิครับพี่น้องโคตรฉลาด แต่พอเรื่องอาคิเราะห์เรื่องการบริจาคเรื่องการช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาเรื่องการช่วยเหลือคนที่ถูกอุทกภัยโดนน้ำท่วมหมดเนื้อหมดตัวไม่เคยรับรู้อะไรเลยนั่นท่านโง่แล้วเพราะการบริจาคนั้นคือบริจาคให้กับตัวเอง เข้าใจคำนี้ไหมครับ การที่เราบริจาคไปเนี่ยคือบริจาคให้กับตัวเอง นบีบอกไว้หรือเปล่า มันตะรกะไซอันอิตกออัลลอฮ์อาวะดะฮุลลอฮุคอยรอมินฮุ ใครที่ทิ้งสิ่งหนึ่งหรือให้สิ่งหนึ่ง เนื่องจากความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าให้ อัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าให้อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.